กราบสบายดีเนาะ มาเพาะกับสองบ่าวน้อยคือเก่าด้นน่ะเฮาได้มานี่ มื้อนี้เฮาก็สิพาไปล่าสัตว์ป่าเนาะ จักสิได้หยังบ่ได้หยังเนาะผู้ จักสิได้บ่ได้แล้วไปเบิ่งผู้เฮาสิขึ้นพาขึ้นภูเนาะผู้ เฮาสิพาไปล่าสัตว์ป่ามื้อนี้ ไปเบิ่งเกี่ยมหินแล้วก็สิไปเบิ่ง กระป้อมเอ้ยนี่ หายิงกระป้อมมื้อนี้เนาะ มื้อนี้พาไปกินข้าวป่าพร้อม ตอนนี้นี่เฮาพร้อมวัดห่างเนาะ ตอน นี่ นี่ก็มีวัดห่างเนาะ สถานที่ ยามเดือนหกเพิ่นจะมาอันนั้น เพิ่นมาเฮ็ดบุญบั้งไฟอยู่นี้ เดือนหกอยู่วัดห่างนี่ เดือนหกประมาณ เท่าไหร่ละบ่จื่อเนาะ ตอนนี้ ทีมงานเฮากำลังกาเกียมหายเอาน้ำ กักตุ่นขึ้นเทิง ถือเข่าหมอแหกแต่กระโปงก็ถือขึ้นไป อ่ะอ่ะ ตอนนี้กำลังหายน้ำไว้ทีมงานวัยรุ่นลาวเฮา โอ้ ถือว่าพอใจบ่ นี่ก็เป็นอ่างน้ำเพิ่นเนาะของวัดตะกี้เด้ประมาณนี้ วัดเก่าแก่เด้ตัวนี้ เฮาสิขึ้นไปนี้ โอ้หายน้ำไปกินบ่นี่ อ่ะไปเบิ่งกันเลยเนาะ ไปไปนั่นก็ได้ หาสิพาไปเที่ยวชมกันนะพุ่นผู้เฮาจะขึ้นไปหาสัตว์ป่า โอ้จักสิได้หยังแน่นี่มื้อนี้ ผู้ผู้เฮาโอ้นี่วัดห่างเนาะ วัดห่างแห่งหนึ่งของเมืองเฮาเองนะ นี่เฮาจะขึ้นไปพุทธเทิงพุ่นละ หาสัตว์ป่า มีทางอื่นทางหยังคักแน่ไดนี่ได้ ไป ผู้ทางมาก็โอ้ หาสัตว์ป่าอยู่ตรงภูพุ่นเด้อนี่ก็วัดทางขึ้นเนาะ หาสัตว์ป่ากินข้าวป่าว่าจังซั่นเนาะโอ้มี อันนี้อีได้นี่ ว่าเป็นวัดห่างเพิ่นว่าบ่มีครูบามาอยู่เนาะ นี่ทางเขาจะขึ้นไปก็ได้ก็สิประมาณนี้ โอ้ โห มีน้องป่าอยู่เด้ นี่ทางขึ้นก็ โอ้มีมีป่าบ่จังเดะ ก็สิประมาณนั้นเนาะ ตอนนี้เรากำลังสิพายางไปพูด พายางขึ้นเทิงเลย นี่ทางยางเฮา โอ้บรรยากาศดีดี ทางเราก็สิขึ้นไปสิประมาณนี้เลย สิขึ้นไปกินข้าวอยู่เทิงภูพู้นแหล้วมื้อนี้ โอ้โห เอาภูน่าจะขึ้นมีกันได้ขึ้นเยอะ ยิงหยังน่ะ เฮาเหมือนการทารุณสัตว์เนาะเป็นเป็นการหากินของเฮาเด้นี่ บ่ต้องดราม่าเด้อ
วิถีชีวิตของเราเนาะ
เฮาจะไปหากินหาอยู่ตามภูเนาะช่วงนี้ ออกเข้าตามป่าเลย โอ้ โอ้ยเมื่อยเลยเว้ย เมื่อยเลยเด้อ โอ้ ตอนนี้กำลังมอสิฮอดแล้วเนาะ มองเช้าอันนี้ โอ้ มองเสียจะเอาสัตว์ ไปเอาเจียหรือว่าขังข้าวไทยเอิ้น มันนี่เนาะฮอดอ่ะ
และตอนนี้นะครับ
ได้บ่ ฮะ
โอ้
บุ้ยเป็นอายเขาถ่ายไว้ <coughs> กะลงคลิปไปเนี่ยนี่ก็บ่ถือ
โอ้โห ได้
บ่ได้เนาะ
โอ้บ่ได้
บ่ได้ซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้นี่ไม้ตัวนี้นะสิ เฮาสิมาเฮ็ดบังคลามเลยนึ่งข้าวอยู่นี่เลย นี่ไม้ไม้ลำใหญ่ตัวนั้น ฮอดแล้วเนาะ บ่ได้ซ้ำเนาะ อาหารนั่น
ตั้งแคมนี้ไปยังคือผมโอ้มีขนาดเหาะเลย
นี่
ขึ้นไปอีก
ถ้าแคบไปส่ง
มองเทิงพอได้สุดพอได้
ถือว่าเมื่อยนักเนาะทีมงานเฮา ถ้าสิได้สัตว์ป่ามาได้ เอาหมอเดี๋ยวเด้อ ให้ตัดเอาไม้ไผ่ตัวนี้แหละ เป็ดอันนี้ไม่นึ่งเขา เฮามีกระบังเลย เออ โอ้หอดได้ใหม่ฮะ โอ้สิตัดเอาเลย ลำใหญ่หลายตัวนี้ แล้วลำตัวนี้ละ เอาชอบตัดใหม่เนาะ เฮ็ดอะนะบักคลาม นี่ อาจารย์ตัดใหม่มาแล้วเนาะ โอ้ นี่ตัดเอา หอจุดไม้เลยเนาะมองให้มา เอาเจีย หรือว่าเอาขางข้าวเนาะไม้ให้เพชร เห็นบักคลามด้วย เอาตัดบางอย่าง ไป หอทำละ โอ้หอทำอะไรนี่พวก สูงเลย ทำแล้วเนาะ ให้พา ให้ให้ตากินแคบกินเขาอยู่นี่แหละ นี่โอ้ โอ้ โอ้ทำเลยเนาะ โอ้ อาพาสูงดิ ทำ ทำเจียอยู่นี่ ให้เราเจียอยู่ไหน ฮอดมองนี่เนาะ หมักมองให้เช็ดบังคลามตัว โอ้สูงกว่าดิ ให้พาไปเจียเนาะเพราะคนเขาเขาไปถ่ายอยู่ในสองคนนะ ไปลงกันเลย ทำดูทำอย่างดีเนาะ โอ้ พ่อพ่อพ่อตะลมโตนะพี่น้องโอ้เจียอะไรดิ โอ้เจียอะไรดิ พี่น้องเอ้ย โอ้ มีตัวใหญ่เนาะพี่น้อง ฮะ ฮะ อีกก็ พอก็ได้พอก็ได้ โอ้เจียอะไรกันพี่น้อง โอ้มีตัวใหญ่เนาะ ไปบอกก่อน อยากถือบุกทุนเขาหิ้งมาทางนี้ <laughs> นี่ให้พระเขาทำที่อีก โอ้เจียเนาะ คือว่าล้มล้มจะโตเขาเนาะ ให้พระมาทำเจีย แต่สิมานบ่มานหมดเนาะ อ๋อเขาล้มจะโต นี่เสียแต่พี่น้องเอ้ยตัวน้อง มานอีกแล้วนี่ มานอีกแล้ว อาหารเผ็ดนั่นแหละอาหารเที่ยงนั่นแหละ นะอยู่เออเทตีนั่นแหละ และอาหารเที่ยงนี่พี่น้อง สามจานตกลง เออมา เออ สอง นี่ สองแล้ว โอ้ โอ้หลังจากเขาล่าสัตว์มาได้พี่น้องเอ้ยเขาก็สิปิ้งนะบัดนี้โอ้อาหารพวกมีแต่สัตว์ป่าโอ้ค้างคาวหรือว่าเจียเนาะเฮาพอน้องน้ำใหญ่เขาก็ได้มาตั้งแคมป์อยู่นี่ซะนี่ให้ปิ้งเจียเนาะพี่น้องเนาะได้อาหารหลายดีจิ๋วเจียมีแต่เจียทำสิพอได้กินเพชรได้นี่อ๋อขั้นตอนนั้นสิกินแล้วนี่ลายสิป้ายพุ่นเลยโอ้มีแต่เจียทำสิกินมานี่เอามันอาหารเที่ยงเขามันสัตว์ป่าเนาะสิบป้ายบ่รู้เลยเป็นพวงอ้าวเถอะอ่ะสิเริ่มตัดไม้เฮ็ดไม้อันเนาะเฮ็ดไม้หิไม้หีบตัดอยู่ทุกผู้อย่างเลยโอ้คักอีหลีจะบักรามไปเลยไปเนาะอาสิมีหีบเนาะโอ้ดังไฟไก่พวกอีเลยโอ้ยขัวเจียดิขัวเป็นบ่ได้ดอกนางดอกนางเจียวอ่าสุได้ลายอีหลีเจีย เฮ็ดไม่หีบปิ้งเจียก่อน มันยังคั่วถ่ายอยู่ อาหารเที่ยงประมาณนี้แหละ กินแบบบานๆไป นี่ ปิ้งเจีย ปิ้งเจียแล้วปิ้งค้างคาว หลายเต๋อสิบปลายตัว สองไปหีพ่อวะ ฮะ เด้ นี่ เรียบร้อย นี่โต ถ่ายจะหน่อยเนาะจะมาปิ้งเบิ่ง ปิ้งเจียกินแซ่บๆอาหารเที่ยงฮะ กินกับเจียวเหนียว ก็สิประมาณนั้นหลังจาก ได้เจียมาก็สิกินตอนเที่ยง กินแบบอยู่ไร่อยู่นาไป เอา มาปิ้งเจียบาดนี้อาหารเที่ยงอ่ะอุ้ยหลายเติบเลย สันสิกินบาดนี้ ได้หลายดี สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ เจ็ดตัว เจ็ดตัวหีบเลย นี่เขาจะปิ้งด้วยเนาะ โอ้ ถ้าเอือบเกลือล่ะ เอือบเกลือเรียบร้อยเนาะ อาหารเที่ยงก็คักแล้วอาหารที่สัตว์ป่าสัตว์ เอาใส่อาหารไปทานก่อนไปปิ้ง สี่ โอ้เหี้ย ห้า หก เจ็ด ทานก่อน แปด เก้า สิบ สิบเจ็ดโตเด้อเท่าไหร่ สมบูรณ์เออทานก็จะปิ่ง สิบเจ็ดโตบาดนี้ สมบูรณ์ แซ่บรสบาดนี้
โอ้ยสู้ไปตอนนี้ตอนนี้นะ
อ้าวที่โถ พี่น้องเอ้ยผู้มีแต่เจี้ยได้นี่ อ้าวจะหาปิ้ง แซ่บๆก่อนนะให้ไปทานก่อน คักๆโลดผู้ กินอาหารให้ มันขนาดเว้ย กำลังกำลังเริ่มสุกเนาะมันเด้อเจียอย่างนี้เด้อ อ้าวแต่ทางชีดเขาให้ สุกเดี๋ยวให้กินกับเขาเนาะ โอ้มันดีว่ะ โอ้มันขนาด เสียบแบบเลยเนี่ยนี่ เสียบรถ โอ้บรรยากาศแคมน้องเนาะ บรรยากาศแคมน้องก็ประมาณนี้ เอากันไปกินกับเขาก็ได้เป็นเนาะ บาดนี้ ขอจบจบคลิปเพียงสั้นก็เด้อ ถ้าติดตามคลิปใหม่ให้พาไปใส่เนาะ บ๊ายบาย โอ้โห มันกันนะวะ โอ้ บ๊ายบายเด้อบัดนี้เด้อ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน กินปิ้งเจียก่อน